ลุงลุงเอ้ย ลุง ลุง อุ้ย Lightning McQueen อาปากได้ ครับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันกับในเกม เกมอะไรอะ search หา Google แป๊บ
Burger and Frights เบอร์เกอร์และความหวาดกลัว
สายแล้ว ฉันควรรีบกลับบ้านได้แล้ว รูปสัญลักษณ์ข้างซ้ายคือ ให้ขับขี่จักรยานด้านขวา WASD ในการขับเคลื่อน ใช้เมาส์ในการเลื่อนดู กดคลิกซ้าย ในการกดกริ่ง โอเคครับผม อ๋อ เรามาซื้อเบอร์เกอร์อะ อย่างนี้ก็ได้เลย นี่ขับเร็วแล้วปะเนี่ย โอเคครับ โลโก้เกม Burger and Flight โอ้โห มืดซะขนาดนี้ ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน ตอนนี้เราก็รีบขับกลับบ้านนะครับ ที่ปั่นแรงได้แค่นี้เหรอ ลุงขับรถกระบะ จักรยานใคร ใครอะ รอฉันก่อน หายตัว หายตัวไปแล้ว
หายตัว หายตัวหายตัวไปแล้วหายตัวมองไม่เห็นหรอกกูหายตัว
สายแล้ว ควรกลับบ้าน ตัวสอนยึกยือ ฉันโดนเลเควียมอย่างนั้นเหรอ โอเค ฉันไปใหม่ก็ได้ ปั่นชิลเชียร์นะเรา ลุงอีกแล้ว ขับช้าเหมือนเดิม รอบที่แล้วมันไม่มีซอสมะเขือเทศไม่ใช่เหรอ อ้าว คนสวย ขาไปโดนอะไรครับ
หายตัว
หายตัวไปอีกแล้ว
หายตัวหายตัวไปแล้วหายตัวมองไม่เห็นหรอกกูหายตัว
หายตัว ทางรถไฟ มีอะไรเปล่าอะ ไม่มีนะ โอเค ขับต่อ มืดอีกแล้วอ่ะ ฉันโดนเรือเครื่องรอบที่สองอย่างนั้นเหรอ ภาษายึกยือ สายแล้ว ควรรีบกลับบ้าน อันนี้น่าจะเป็นรอบที่3เมื่อกี้มือเลือดออกเหรอ หรือผมคิดไปเอง ไม่หรอกมั้ง คิดไปเองแหละ โอ้ลุง ใจเย็นลุง มีอะไรค่อยพูดค่อยจา เป็นชาวล็อกเหรอลุง โอ้โห ใครทำซอสมะเขือเทศหกเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห รอบนี้มีรถไฟผ่านนะครับโอ้โห ต้องรออีกนานไหมเนี่ย บีบแต่บีบแต่เฮ้ยไม่ใช่แต่ กดกระดิ่ง ให้มันเร็วหน่อย คนมันรีบกลับบ้าน เฮ้ยคนสวย ทำอะไรข้างหลังอะครับ อุ้ย โดนอะไรมาครับ เฮ้ย เฮ้ยใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วบนรถไฟ มีเลือด เพียบเลย ว้าย จากคนสวยเป็นคนไม่คนซวยแล้ว โกย ปั่นสุดแรงปั่นสุดแรงนี่แรงได้แค่นี้เองเหรอ เอ้ย จากคนสวยเป็นคนซวยแล้ว เฮ้ยคานมาเฮ้ย ข้างหน้ามืดจังมองไม่เห็นโว้ย โอ้ยอ้าว ชนท่อนสุกโอ้โอ้ใจเย็นโอ้ย โกยโกยโกย หนีนะครับรอเชื่อเลย ข้างซ้าย อุ้ย ท่อนศูนย์ข้างซ้าย รอบนี้กลับหัว รอบที่สี่ โกยแล้ว กูโกยล่ะ อยู่ทำไมล่ะพี่ชาย รอบที่แล้วป้ายมันเป็นรูปที่นอนทำไมรอบนี้มันกลายเป็นวงกลม ก็ไม่รู้สินะ เอ๊ะ หุ่นไล่กาหายไปไหน เงียบแปลกๆ ลุงลุงเลย โกยโกยถีบแรกวันนี้ไม่ได้หรอวะ เบอร์เกอร์ที่มีอาบด้วยเลือด กับซอสมะเขือเทศเดินได้ โอ้ย เฮ้ยตามหลังปะเนี่ย โกยละ รถไฟจะมาไม่มากูไม่รู้แล้ว มันไม่มีอุโมงค์ไม่ใช่เหรอ มันมาจากไหน มันผุดออกมาจากไหน ทางแปลกๆทางที่เราไม่คุ้นเคย มันไม่ใช่อย่างนี้มาก่อนนี่ เฮ้ยข้างซ้ายอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวไร ตัวไรนี่ ปั่นต่อดีกว่า ลุง ลุง อุ้ย ไลนิ่งแม็กควีน อาปากได้ อือ อูไกลมากไกลมากไกลไปไกลไป ไกลไปไกลไป อุ้ยทางแยกทางแยก โอ้ยแล้วมึงข้ามมาได้ยังไง อู้ไกลมากไกลมาก ไกลเกินไกลเกินไกลเกิน สะพานมันหายไปครึ่งแล้วนะ เฮ้ยมึงขับไปได้ยังไงมึงเก่งเกินไปแล้ว มึงเก่งเกินมนุษย์ไปแล้ว อู้ไกลมากไกลมากไกลมาก โกยโกยปัดสุดได้แค่นี้เงอ เฮ้ย รถหายไปแล้ว ชนข้างถนนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หัวใจตุบตุบตุบเลย อ่ะ It's me ฉันเอง หมายความว่ายังไง นี่มันรอบที่5ป้ายอุโมงค์ มันเจออีกปะเนี่ย ทำไมปั่นช้า เฮ้ย วิญญาณลอยได้ อุ้ย คนสวย คนสวยปั่นจักรยาน จะไปปั่นเพื่อพ่อเหรอครับ กดกิ้ง หายเครียด ช่วยคลายความเครียด อุโมงค์ ทำไมรอบนี้อุโมงค์มันลึกอะ ปั่นแรงกว่านี้ไม่ได้เลย แล้วอุโมงค์ที่ไหนมันไม่ให้มันป้ายบอกสัญลักษณ์ให้ปั่นจักรยานกันแล้ว อุ้ย ปั่นเพื่อพ่อเหรอครับ ตัวไร ตัวไรนี่ มันอาปากมาแล้วโกยดีครับโรเชียอะไรแล้ว ไกลมากไกลมาก ปั่นแรงกว่านี้ไม่ได้เลย ปั่นเร็วกว่านี้ปั่นเร็วกว่านี้ โอ้ย มีกั้น ปั่นเพื่อพ่อเหรอครับ โอ้ยชน โอ้ย หลบไปหลบไป พี่ต้องซิ่งแล้วพี่ผมต้องซิ่งแล้วพี่ ผมต้องซิ่งแล้วพี่ พี่อย่าบังทางผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างขวาโอ้ย โอ้ย ปั่นแรงกว่านี้ไม่ได้เลย เร็วกว่านี้อีก ทางออกทางออกเปล่า ทางออกหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ย ตัวอะไรออกมาจากกำแพงด้วย ยิงตรงไปมันเหมือนยิง สีแดงโอ้ย จะจับผมเหรอ อุ้ยไลนิ่งแม็กควีน ไล่ตามตูดมา ปั่นแรงกว่านี้ไม่ได้หรอวะ โอ้ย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  นี่ปั่นแรงได้แค่นี้เองเหรอ เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ผมไม่ได้กินแล้วละมั้ง เอ้า เมื่อกี้อยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ มาจากไหนเนี่ย โอ้โหรอบนี้ท้องฟ้า กับพื้นที่ตรงนี้แม่งแดงหมดเลยนะครับ อุ้ย It's too late มันสายไปแล้ว เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน ไม่ใช่ที่ที่เราผ่านมา5 รอบที่แล้ว ไป ไป ตกเหว นายจะพาฉันไปไหนกัน ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห ทางออกทางออก ทางออกโอ้ย ใครตึง ใครตึงโซ่ฉัน อุ้ย โอ้ย โอ้ยหักคอมาข้างหลัง อุ้ยไม่น่าพูดตอนแรกแล้วว่าอีสวย พอแล้ว กลายเป็นสวยแล้ว นายไม่ควรอยู่ที่นี่ โอ้ โกยดีครับรออะไร เอ๊ะ นี่เราอยู่บนรถอย่างนั้นเหรอ แล้วเราก็ขับรถชนต้นไม้แล้วก็ชนคนนั้นตายผู้หญิงคนนั้น